นวัตกรรมใหม่แห่งเซรั่ม มาแรงในตอนนี้เลยครับ เซรั่มเกลือหิมาลายันนี่เลยครับนวัตกรรมใหม่ สวัสดีครับผมเล็กกฤษกรกุสุมานครับเล็กเคยมีปัญหาเกี่ยวกับรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาโอ้โหมันชัดมากแล้วมันลึกมากๆแต่ปัจจุบันนี้ครับเพื่อนทักครับว่าเฮ้ยเล็กไปทำอะไรมาหน้ามันดูตึงรอยเหี่ยวย่นดูมันกระชับดูมันตื้นเหมือนกับวัยรุ่นเลยนี่ครับตัวนี้แหละที่เล็กใช้อยู่นี่ก็คือนิสิตเซรั่มเซรั่มเกลือหิมาลายันวิธีการใช้นะครับใช้ไม่ยากเลยนี่ครับเปิดตัวเซรั่มออกมา แตะเบาๆนะครับแตะไปบริเวณรอยเหี่ยวย่นค่อยๆคึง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 ให้ทั่วใบหน้าเลยพอทาไปแล้วรู้สึกมันตึงเพื่อนบอกว่าเฮ้ยไปฉีดโบท็อกมาหรือเปล่าเล็กบอกไม่ได้ฉีดเล็กไม่เคยฉีดโบท็อกอยู่แล้วแล้วก็ไม่เคยคิดจะไปฉีดด้วยนะครับนี่แหละครับเคล็ดลับของตัวเล็กเองเลยนิสิตเซรั่มฝากด้วยนะครับ